สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องถ้าฉันรวยจะสวยให้ดูค่ะ วันนี้ก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆ มาให้สำหรับคนที่ชอบเล่นหวยยี่กีมาได้รู้กันนะ เลขรูดคืออะไร รูดหน้าคืออะไร รูดหลังคืออะไร มีวิธีการแบบไหนอย่างไร หลายคนก็อาจจะพอรู้บ้างแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้ มาดูไปพร้อมๆกันค่ะ เลขรูดหรือรูด 19 ประตูคือ การที่เราได้เลขเด่นมา 1 ตัว แล้วนำไปจับคู่กับเลข0ถึง9เพื่อให้ได้เลข 2 ตัวไปแทงนะคะ ตัวอย่างนะคะ เมื่อเราได้เลขเด่นมาคือ 5 รูดหน้าก็จะเช่น 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 ส่วนรูดหลังคือ 05 15 25 35 45 55 65 75 85 95 รูดหน้าคือเลข 5 จะอยู่ข้างหน้าทั้งหมด ส่วนรูดหลังเลข 5 จะอยู่ข้างหลังทั้งหมด เลขทั้งหมดรวมกันออกมาจะมี 20 เลข แต่จะมีเลข 1 ชุดที่ซ้ำกันคือ 55 นะคะ ทางระบบเขาจะตัดออกให้ค่ะ เลขทั้งหมดจะเหลือแค่ 19 ตัว หรืออีกชื่อหนึ่งที่เรียกคือเลข 19 ประตู และในกรณีที่เลขเด่นของเราไม่ได้ระบุว่าบนหรือล่าง ดังนั้นวิธีการแทงที่รัดกุมที่สุดของเราคือ กดบน กดล่าง และกด 19 ประตู เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ นี่ค่ะ เว็บที่คุณพี่เลือกเล่นคือ สามารถเบ็ด เว็บนี้ไว้ใจได้จริง ฝากง่ายถอนได้จริง ไปดูวิธีแทงกันเลยจ้า เป็นยังไงกันบ้างคะกับเกร็ดความรู้เล็กๆสำหรับหวยยี่กีครั้งต่อไปจะมีทริคอะไรมาบอกอีก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยนะจ๊ะ